เราได้ทำการจับร้านตัดราคาร้านใหญ่ ในแพลตฟอร์มของ Shopee Lazada และ TikTok ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำการตัดตัวแทนและผู้กระทำผิดผู้นั้นก็จะได้รับบทลงโทษตามกฎบริษัททันที เราไม่สนนะคะว่าผู้นั้นเนี่ยจะมียอดสั่งซื้อกี่ล้านก็ตาม
เป็นการทำตำหนิไว้ เออหนูได้เรทอะไรเอ่ย
หนูได้เรท วี ไอ พี อะค่ะ
ก็เป็นตัวที่เราทำตำหนิเนาะก่อนที่จะส่งมา ชัดเจนเลยค่ะ ตามนี้เลยมันก็ ไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่านี้แล้ว
ใครที่กำลังทำความผิดอยู่ตอนนี้เลิกได้เลิกนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่เลิกเนี่ยระวังคุณจะเจอกับพวกเราที่หน้าร้านเหมือนกับร้านนี้นะคะ